สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็พามาทดสอบนะครับ สองตัวนี้นะครับ มันเป็นหน้าตาเหมือนกันนะ แต่หน้ากล่องมันจะติ๊กว่า F18 V2 F17 V2 อ่ะ ตัว F18 เนี่ยมาใหม่ ตัว F17 ผมเคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับ F18 คืออะไรเอ่ย มาเปิดดูกัน SIG ครับเพื่อนๆครับ SIG SAUER P320 เป็นเวอร์ชัน2 หรือ Wilson Combat นะครับ นี่สวยๆเลย SIG P320 นะฮะศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับ เส้นเล็ง fiber optic สีแดงนะ ศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังทรงทึบแบบนี้นะครับมามีคันแขวนสไลด์ซ้ายขวานะครับสำหรับปืนเหมือนกับปืน SIG เลย มีคันค้างสไลด์ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็เป็นรุ่นไกตรงแต่งจากโรงงานมามีรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับ1ปืนและ1แม็ก ราคา 4,200 บาทนะครับ มี 2 สี อันดับแรกเป็นสีดำก่อนนะครับ มาดูตัวที่ 2 สีทรายนะครับ มี 2 สีนะครับเพื่อนๆครับ ราคาเท่ากันครับ 4,200 บาท ตัวเมื่อกี้สีดำตัวนี้สีทรายครับ นี่ ในกล่องก็จะมี 1 ปืนและ1แม็กนะครับ1ปืนและ1แม็ก ตัวสีทรายก็จะสกรีน SIG P320 เช่นเดียวกันนะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะฮะ มี ตัว เขาเรียก checker บนสไลด์สวยๆแบบนี้มาด้วยนะครับ นี่ลายสวยๆ ฝั่งนี้สกรีน Wilson Combat นะครับ นี่ ก็เป็นด้ามลาย Wilson Combat ไกตรง ก็คือเป็นตัวแต่ง SIG P320 เวอร์ชัน2 ตัวแต่ง Wilson Combat นะครับ นี่คือตัวที่ใหม่ล่าสุดในปีนี้ที่เพิ่งเข้ามานะราคา 4,200 บาทเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู SIG F18 อันนี้ F18 เนาะ ให้ดู F17 F17 กับ F18 จริงๆแล้วไม่ได้ต่างนะครับ ความยาวถ้าพูดง่ายๆว่าลำกล้อง ถ้าเรียกง่ายๆลำกล้อง4นิ้วกับลำกล้อง5นิ้วอ่ะนี่ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ นี่เคยทำรีวิวไปแล้ว ก็เป็นตัว F17 V2 ลายก็เป็นลาย Wilson Combat ไกตรงนะครับ มี checker เหมือนกันหมดนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นเหมือนกันหมดนะฮะต่างกันที่ความยาวของตัวปืนนั่นเองนะครับ ราคาก็เท่ากันครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ ลดไม่ได้เพิ่มอะไร 4,200 บาทครับยังราคาน่ารักอยู่นี่สีทรายนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะนี่ วันนี้ก็มาทำรีวิวร่วมกันเลย แต่ สาระสำคัญวันนี้ก็คือตัวนี้คือพระเอกของเรา นะครับตัวนี้นะ F18 ส่วน F17 คือตัวที่ มีก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็เอามารีรันให้ดูอีกทีนึงนะต่างกันยังไงมาดูตรงนี้ครับ แม็กเท่ากัน ด้ามเท่ากัน ลายด้ามเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเฟรมล่าง จะเรียกว่าเฟรมล่างก็เฟรมตัวเดียวกันเลยก็ได้นะครับ แต่ตัว F18 คือตัวใหม่ที่ ตัวสไลด์กับตัวเฟรมล่างเท่ากัน แต่ตัวนี้ มีความยาวของสไลด์บน แล้วก็ลำกล้อง ยาวขึ้นมากว่า ตัว F18 นิดนึงนะ17 18 นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเห็นชัดเลย นี่ ภาพนี้จะเห็นชัด นะครับ สรุปก็คือ ตัวนี้ มีความยาวกว่านะครับ แยกออกมาตัวนี้มาดูน้ำหนักของตัวนี้นะครับ ตัวปืนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ699ประมาณ700 กรัมประมาณ7ขีดลองดูตัวนี้สิ730ต่างกันนิดนึงนะต่างกันนิดนึง มาดูความยาว ลำกล้องอีกที่นึงนะฮะ ประมาณนี้ ก็ประมาณ9เซนครึ่งนะครับ หรือประมาณ3นิ้วครึ่งนะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณ4นิ้วครึ่งนะครับ ก็ประมาณ10ประมาณ12เซนประมาณนี้นะ11เซนกว่า4นิ้วครึ่งกับ3นิ้วครึ่งจริงๆมัน เราจะเรียกว่า4นิ้วกับ5นิ้วก็ไม่ถูกเนาะต้องเรียกว่า3นิ้วครึ่งกับ4นิ้วครึ่งนะต่างกันประมาณนิ้วนึงอย่างนี้นะครับ โอเค น้ำหนักความยาวเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะข้างในกันนิดนึงไกก็เป็นไกแบบ ซิงเกิลนะครับแบบซิงเกิล เครื่องสไลด์และเหนี่ยวไก ข้างในเวลาถอดก็เหมือนกับถอด SIG ทั่วไปครับเพื่อนๆครับบิดตรงนี้ลงมา เดี๋ยวก่อนนะ เวลาถอดอ่ะมันบิดไม่ได้เหมือน Beretta นะมันต้องแขวนสไลด์นิดนึงนะฮะแล้วก็นี่ให้ตัว ล็อกสไลด์กับตัวสไลด์มันตรงกันแล้วบิดครับ บิดอย่างนี้เห็นไหมฮะลำกล้องมันจะกระโดดนิดนึงนะครับแล้วก็ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงแล้วปล่อยสไลด์กลับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับภายใน นี่ภายใน ก็ ชุดลั่นไกของตัวนี้ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับปืนกล็อกเนาะเป็น มีบูชกลิ้งสไลด์ให้นะครับบูชแบริ่งกลิ้งสไลด์ให้แต่นี้เป็นบูชเหล็กนะครับแล้วก็ชุดลั่นไกตัวนี้จริงๆเวลาถอดซ่อมก็ถอดไม่ยากนะฮะ จุดอ่อนของตัวนี้มีอย่างเดียวคือเชียร์เหมือนกับตัวปืนกล็อกนะครับเชียร์ตัวนกสับกับเชียร์ล็อกสไลด์เนี่ยบางทียิงไปนานๆนะพูดถึงยิงไปนานๆนะไม่ใช่ว่าทันทีแล้วพังนะ มันจะเขาเรียกว่ามันจะกลายเป็นยิงกดไกแล้วลั่น auto นะครับก็คือถ้ามันลั่น auto แล้วก็มาเปลี่ยนเชียร์นะครับเชียร์ ล็อกสไลด์ไอ้นกสับตัว550ตัวเชียร์เกี่ยวนกสับจะอยู่ตัว350ไม่รู้ว่าตัวไหนเสียก็ลองมาเปลี่ยนดูแต่บางทีถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่นะครับอันนี้พูดตรงๆเลยว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรามีอะไร support ให้นะครับงาน WE ไต้หวัน นะครับเฟรมล่างเป็น พลาสติกนะเฟรมบนเป็นสไลด์อลูมิเนียมนะครับลำกล้องอลูมิเนียมแล้วก็ สามารถทนแก๊สแรงได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้ครับปรับ hop-up นี่ฮะเฟืองตัวนี้นะตรงปลายหลอดซิลิโคนตรงนี้นะครับ ถ้าเราดันไปด้านหลังทางลูกสูบนะครับลูกมันจะเหินบางทีเราคว่ำปากกระบอกปืนลงอย่างเงี้ยยังไม่ทันได้ยิงเลยนะคว่ำปากกระบอกปืนลงนะลูกไหลออกปากกระบอกบางทีคือเรือน hop มันเคลื่อนนะเราก็ดันไปทางลูกสูบดันมาทางด้านหลัง ถ้าเกิดเราดันมาทางด้านหลังมากๆแล้วเรายิงไปแล้วมันเหินก็มันเหินมากๆก็คลายไปด้านหน้าครับนี่ประมาณนี้ส่วนวิธีการถอดดูลำกล้องก็ไม่ยากครับก็ดันไปข้างหน้าก็ค่อยๆค่อยๆโยกออกแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ เนี่ย เวลาถอดมันก็จะออกมาทั้งเซตแบบนี้เลยนี่ อ่ะปืนตัวนี้มีอะไรแต่งบ้างมีท่อรีดครับ ท่อรีดเรามีท่อรีดอันนี้ที่จริงตัวนี้มันไม่ใช่ของเขานะท่อรีดของเขาจะสั้นกว่านี้แต่นี่ให้ดูตัวอย่างก็คือประมาณนี้ท่อรีดแล้วก็นี่ฮะยางฮอปแต่งก็คือตัวนี้ยางฮอปอยู่ในนี้นะครับเรามีท่อรีดมียางฮอปแต่งขายอยู่แล้วนะครับที่นี่ยางฮอป550ท่อรีดก็เส้นละ750บาทอย่างนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแต่งได้ถ้าเกิดอยากได้ความแม่นยำเพิ่มนะเราก็มีของแต่งให้นะประมาณนี้เวลาประกอบกับก็วางลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลำกล้องเข้ามาแบบนี้ครับนี่แล้วก็ใส่ guide rod เข้ามา ทีนี้มันจะมีเดือยที่เกี่ยวตัวนี้นะสำคัญก็คือเราต้องเอาให้มันเข้ากับร่องของมันนะครับ ค่อยๆดันเข้ามาก่อนแล้วก็ ปึ๊บนี่ให้มันเกี่ยวเข้าตำแหน่งของเขาไหนก็ถอดแล้วฉีดซิลิโคนนิดนึงนะครับไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะ ตัวนี้มันจะเป็นบูทตรงนี้นะครับไกด์ปลั๊กก็เสียบให้ตรงตำแหน่งมันนิดนึงนะครับประมาณนี้ ไหนก็ถอดแล้วใส่ซิลิโคนนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นสีถ้าเป็นตัวยาวก็ถอดเหมือนกันครับ แขวนสไลด์ก่อนแล้วบิดแล้วก็ปล่อยสไลด์นี่ออกมาอย่างนี้เหมือนกัน ชุดลั่นไกทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเอาง่ายๆว่าเฟรมล่างเนี่ยเหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลยนะเฟรมล่างแทบจะเหมือนกันเลยเอาเฟรมล่างตัวนี้มาใส่ที่ยังได้เลยนะครับ ยังได้เลยเพราะมันคือรุ่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะสลับสีกันเดี๋ยวจะงงเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้ว โอเคนะครับอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสติกเกอร์สีน้ำเงินนะสติกเกอร์สีทอง ฟึบปั๊บเวลาใส่กลับก็เนี่ยแขวนสไลด์แล้วก็ล็อกให้มันตรงตำแหน่งที่มันออกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะค้างสไลด์ไว้ก่อนแล้วก็ดันล็อก อ้าว เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้น่าจะไม่เข้าล็อกดี อ่ะนี่ครับอยู่ข้างบนนะ ฟุบ อ่ะ ได้ละประมาณนี้ นะครับ แม็กถ้าเป็นสีดำฐานก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าเป็นสีทรายฐานก็เป็นสีทรายแต่ถ้าถามว่าสลับกันได้ไหมใส่กันได้ครับ เพราะแม็กรุ่นเดียวกันนี่รุ่นเดียวกันสลับกันได้ใส่กันได้แม็ก F18 อ่ะ F18 กับ F17 อันนี้18นะอันนี้17เห็นไหมฮะ แม็กแทบจะเหมือนกันเลยใส่กันได้ครับแม็กอันเดียวกันเลย ถ้าพูดง่ายๆก็คือผีตัวเดียวกัน ผีตัวเดียวกันนะฮะก็คือด้ามเท่ากันต่างกันที่ความยาวลำกล้องราคาปืนก็เท่ากันอีกนะครับเพื่อนๆราคาปืนเท่ากันอีกแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยว่าจะเอาสีดำหรือสีทรายหรือจะเอาลำกล้องสั้นหรือลำกล้องยาวนะครับราคา 4,200 เท่ากันชุดพร้อมเล่นอยู่นี่ครับเพื่อนๆครับแก๊สลูกซิลิโคน speed loader เซตนี้จะอยู่ที่ประมาณปกติแล้ว 1,000 บาทเนาะแค่250ลูก250ซิลิโคน250 speed loader 150อันนี้อยู่900ค่าส่ง100นึงก็เป็น 1,000 แต่ว่าถ้าซื้อพร้อมปืนเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆเอา 4,200 บาทบวก800เท่ากับชุด 5,000 ทั้ง4ตัวเนี่ยที่วางอยู่บนตู้เนี่ย แก๊สลูกซิลิโคน speed loader เนี่ยคิดรวมกันได้เลยนะครับ ว่าจะเอาสีไหนเลือกรุ่นได้เลือกสีได้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่จบที่ 5,000 บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งนะครับอ่ะมาดูทดสอบความแรงกันครับ ฟุบปั๊บมานี่เลย เราใส่ลูกก่อนใน speed loader วิธีการเล่นก็เปิด speed loader แบบนี้นะฮะ ถ้าไม่ใครจัดอุปกรณ์ชุดใหญ่ไปเอาลูกใส่เข้าใน speed loader นะครับปิดฝา เวลาใส่ลูกนะครับให้ใส่รูนี้นะ ปลายเล็บจิก ตัวดันลูกแล้วก็ใส่รูนี้นี่ใส่ตัวนี้นะครับ แต่มันจะช้าหน่อยถ้าเราใช้มือหยอดนะถ้าเรามี speed loader แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้แล้วเขย่าให้มันเรียงเป็นฟันปลาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ประมาณนี้เรียบร้อย เหมือนกันครับตัวนี้ ถ้ากดไม่โดนถ้ากดไม่ตรงรูมันก็จะเด้งออกนะครับประมาณนี้ แมกกาซีนนะครับแมกกาซีนบรรจุได้กี่นัด2 4 6 8 10 12 14 16 18ประมาณ20นัดครับ19 20 20นัด1แมกกาซีนบรรจุประมาณ20นัดนะตัวนี้นะ ก็ถ้าเป็น IPSC ก็ จะอยู่ในรุ่น Production นะครับตัวนี้นะ ตากล้องผมไม่ไหวแล้วครับถ่ายคลิปนี้น่าจะพอแล้ววันนี้ ตากล้องผมถ่ายไปมันหาวไว้ครับ ชั่วมากเลยฮะช่างเต่าวันนี้ มายืนหาให้ผมฟังวันนี้ถ่าย2คลิปพอช่างเต่า <laughs> วันนี้รู้สึกจะติดขัดไปทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาวัดความแรงให้ดูกันครับเราจะใช้แก๊ส 12 kg ในการทดสอบความแรงนะครับวิธีการเติมขออนุญาตนะครับ ตั้งตูดขึ้นแบบนี้แล้วกดหัวลง ขออนุญาตเช็คแก๊สก่อนว่าเข้าไหม ทุกครั้งที่เราเลิกเล่นนะครับให้เรากดวาล์วตัวนี้นะถ้าเราจะเก็บปืนนะฮะถ้าไม่เล่นเราก็ไม่ควรจะทิ้งแก๊สไว้นานนะครับก็ปล่อยทิ้งตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมเช็คอยู่ว่าแก๊สเข้าดีไหมนะ ปกติบางแม็กเนี่ยเราเติมแก๊สเนี่ยมันอาจจะไม่เข้านะครับเคยเจอคือ O-ring หัวมันตันก็ต้องมานั่งเปลี่ยนนั่งซ่อมกันทุกกระบอกที่ร้าน จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับที่เรารีวิวเนี่ยเพื่อท่านใดที่สนใจนะแล้วสั่งซื้อเข้ามานะ ทางร้านจะมีการ ทดสอบก่อนส่งให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเช็คว่าเอ้ยแก๊สเข้าไหม ระบบปืนยิงได้ปกติไหมนะครับก็จับตูดตั้งขึ้นแล้วกดหัวกระป๋องแก๊สลงแบบนี้ตรงๆ เพื่อจะกดแช่ไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ5วิ10วิประมาณนี้ได้นะครับ10ถึง15วิไม่เกินนี้กดตรงไปตรงๆแบบนี้แหละครับ ให้แก๊สมันถ่ายแรงดันเข้าไปในแมกกาซีนกดแช่จ้ำไว้เลยนะครับ แต่ บางคนอาจจะไม่มีแรงกดแบบนี้ก็ใช้วิธีการกดแบบ กดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะ โอเคขออนุญาตไล่ แรงดันที่อยู่ในแก๊สในแม็กอันเก่าทิ้งก่อนนะฮะแล้วก็กดเติม นับอย่างนี้1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย 1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อยและ1 2 3 4 5ปล่อยแบบนี้นะครับกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้นะ โอเคนะก็ประมาณ 5-6 ครั้ง วิธีการเติมก็ ไม่ยากครับ ง่ายๆเลยต้องตั้งตูดกระป๋องตั้งคว่ำหัวกระป๋องแก๊สลงตั้งตูดแม็กขึ้นแบบนี้นะ กดลงไปตรงๆอย่างนี้
พี่ต้องเฉียงหัวแก๊สดูดีว่ามันไม่เข้าเป็น ลองเฉียงหัวแก๊สดูดีว่าเวลาเติมไม่เข้าเป็นไง
อ๋อถ้าไม่เข้าเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้คือเติมไม่เข้านะครับ คือบางทีเรากดไม่ตรงตำแหน่งมันก็จะไม่เข้านะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บฟู่เลยเห็นไหมฟู่แล้วแม็กไอแก๊สเย็นเลยเห็นไหมถ้าเรากดไม่เข้านะ คือตัว แก๊สเนี่ยมันเป็นน้ำยา 13CA นะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดมันมีแรงดันที่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันคว่ำแรงดันลงอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเกิดไอน้ำแข็งตรง วาล์วตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้แก๊สฟู่ได้นะครับดังนั้นเวลาเติมมากดตรงๆ ประมาณนี้ คือช่างเต๋าเป็นบ่อยเวลาเทสปืนให้ลูกค้าแม่งกดไม่ตรงใช่ไหมแล้วมันก็ฟู่ใช่ไหม <laughs> โอเคเรามาดูความแรงกันครับ ตัวซิลิโคนเมื่อกี้เราฉีดให้ดูแล้วเนาะตัวนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ถอดสไลด์เดี๋ยวก่อนที่ปีทดสอบความแรงเนาะถ้าเราไม่ถอดสไลด์เราฉีดยังไงได้ฉีดอย่างนี้ครับ ฉีด ข้างๆสไลด์แบบนี้นะครับเพื่อนครับ จริงๆมันสามารถฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับตัวซิลิโคนเนี่ย ก็ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ตัวสั้นมันจะมีโลโก้ Wilson Combat อยู่ฝั่งขวานะ ส่วนตัวยาวมันจะไม่มีนะครับตัวยาวจะเป็นเรียบๆเลย นี่นะครับบางคนก็ไม่ชอบตัวหนังสือรก ก็บอกได้นะครับก็เป็นตัวยาว โอเค ผมขออนุญาตหล่อลื่นปืนก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็นปืนใหม่แล้วก็เราเอามาทดสอบ ในรีวิวนี้ให้ชมนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะทุกกระบอกที่เราจะมีการจัดส่งให้คุณลูกค้านะ ที่ร้านทำรีวิวสั้นๆส่งให้ในแชทส่วนตัวอยู่แล้วนะครับทุกตัวเลยนะถ้าเกิดใครซื้อของที่ร้านจะรู้ว่าเรามีการรีวิวก่อนส่งให้ลูกค้าแต่อาจจะไม่ได้รีวิวแบบ ในคลิป YouTube แบบนี้นะเพราะว่าผมจะเป็นแบบรีวิวส่วนตัวให้นะครับ โอเคมาดูความแรงครับ มาดูความแรงกัน คือวันนี้ผมน่าจะถ่ายแค่2คลิปพอนะครับ เพราะว่าช่างผมยืนข้างผมถ่ายไปหาวไปมันถ้ายังง่วงละ307 301 300บวกอยู่นะฮะ ก็คือตัวปืนเนี่ยความรู้สึกผมนะผมว่ามัน recoil ดีนะเนี่ยเวลาเรา grip เวลาเราจับแล้วก็มันรู้สึกว่า recoil มันเตะดีนะฮะ อ่ะโอเค มาดูตัวยาวสิตัวยาว <laughs> นี่ไม่ใช่ละ เครื่องวัดผมค่อนข้างรวนละ ความแรง 303นะฮะ 304 303 ความแรงก็เท่าๆกันแหละนะครับ แทบไม่ต่างกัน แต่ศูนย์หน้ามันจัดทรงง่ายมากเลยนะเพื่อนๆ โอเค ด้วยความที่ศูนย์หน้าเขาเป็นศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกนะครับ เนี่ยเวลาเล็งนะ ช่างเต๋าลองโฟกัสดู เห็นไหม มันก็จะเห็นสีแดงลอยขึ้นมา 332 เมื่อกี้ ไอ้แม็กสีดำอ่ะ ผมว่าละแม็กสีดำเนี่ยเราเติมแล้วมันฟู่มันเย็นนะครับ มันก็เลยทำให้ความแรงปืนไม่ขึ้น เนี่ยพอมันเป็นลำกล้อง 5 นิ้ว สีทรายนะ 300 330 320 320อ่ะ 320ผมว่าละเมื่อกี้ตอนยิงมันรู้สึกว่า มันไม่แรงอ่ะเพื่อนๆ มันควรจะแรงกว่านี้ไง ถ้าเป็นสีดำตัวเมื่อกี้นะฮะ นี่ โอเค ประมาณ 300 ลำกล้องสั้นนะ แต่ตัวยาวเนี่ยคือตัวที่แรงเมื่อกี้นะครับ 320 สรุปถ้าเป็นตัว ลำยาวนะฮะ 4.5 นิ้ว ก็แรงอยู่ที่ประมาณ 320 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวสั้นนี่ก็ประมาณ 300 ถึง 310 นะ ประมาณนี้ ประมาณนะ ผมประมาณให้นะ เพราะว่าเราก็รีวิวแบบ ง่ายๆให้ดูนะ เอาฝากไว้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันเนาะสำหรับตัว F17 ตัวบนนะ คู่บนนะครับ ตัวล่างคือ F18 V2 Wilson Combat ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนก็น่าจะครบแล้วนะครับ คลิปนี้ ชุดพร้อมเล่นทั้ง 4 ตัวนะครับเพื่อนๆครับ จบที่ 5,000 บาท จะเอาตัวไหนก็ได้ใน 4 ตัวในคลิปนี้ จบที่ 5,000 บาทนะครับ คลิปวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เพื่อนใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นครับผม แอดไลน์ ID Line @M4BB Gun Shop เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ